อีกหนึ่งยี่ห้อสินเชื่อที่มีชื่อเสียงพอตัวอยู่นะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นหูชื่อนี้อยู่ Quick Leasing เงินด่วนสบายใจ แต่แต่แต่นะครับ คุณรู้หรือยังว่าปี สองห้าหกแปด นี้ เขามีสินเชื่ออะไรใหม่ๆให้บริการบ้าง วันนี้เรามาทำความรู้จัก Quick Leasing เงินด่วนสบายใจ กับสินเชื่อใหม่ล่าสุดของเขากันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังมองหาสินเชื่อแนวนี้อยู่อ๋อลองฟังรายละเอียดสินเชื่อใหม่ของ Quick Leasing เขาในคลิปนี้ดีๆนะครับ เขาฝากมาบอกว่ามีค่าแนะนำให้กับผู้แนะนำด้วยครับ เป็นยังไงมาฟังในคลิปนี้ครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่า Quick Leasing เขาเนี่ยถูกกฎหมายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้บริการโดยบริษัท Quick Leasing จำกัด โดยมีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศมากมาย สังเกตง่ายๆโทนสีแดงสีเหลือง Quick Leasing เงินด่วนสบายใจนี่เองครับเขาให้บริการด้านสินเชื่อเงินสด เป็นสินเชื่อที่ทุกคนสามารถนำไปต่อยอดและประกอบอาชีพได้ มุ่งเน้นให้บริการสินเชื่อที่รวดเร็ว ปลอดภัย น่าเชื่อถือ โดยขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก ไม่มีประวัติกับทางบริษัทก็สามารถกู้ได้ และไม่ตรวจเครดิตบูโรด้วยนะครับ แล้วบริษัทเขาก็มีสินเชื่อหลากหลายประเภท เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะใช้เป็นเงินลงทุนสำหรับการใช้จ่ายในครอบครัว หรือเพื่อลงทุนในธุรกิจแถมเขายังมีแอปพลิเคชันบนมือถือให้บริการด้วย สิ่งที่ตัวแอปทำได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะชำระเงิน หรือเช็คสินเชื่อต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ และสะดวกสบายทีเดียวครับ เรามาดูกันว่า Quick Leasing เนี่ยเขามีสินเชื่ออะไรให้บริการบ้าง สินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพเงินก้อน Nano Finance ที่ปล่อยเงินกู้รายย่อยให้รายละ ห้าพัน บาท ถึงสูงสุด ห้าหมื่น บาท และนี่สินเชื่ออสมวงเงินสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทและนี่ครับสินเชื่อสำหรับเจ้าหน้าที่เทศบาล อบจ อบต วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท และนี่ครับสินเชื่อเพื่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท และย้ำนะครับว่าสินเชื่อที่พูดมานี้เนี่ยไม่ใช่เครดิตบูโร ลูกค้าที่ไม่มีประวัติกับทางบริษัทเขาก็กู้ได้ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากแน่นอนครับ หลายคนอาจจะฟังแล้วส่ายหัวนะครับ ว่าสินเชื่อของ Quick Leasing เขาเนี่ยไม่ใช่แนวของเรา แต่คลิปนี้นะครับเราอยากให้คุณฟังไว้ อย่างน้อยให้ทราบว่าเขามีสินเชื่ออะไรบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย ที่เขาประกอบอาชีพและต้องการสินเชื่อประเภทนี้อยู่ครับและปีนี้นะครับ Quick Leasing เขามุ่งเน้นในเรื่องของการพิจารณาให้ไวขึ้นและขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ Quick Leasing เขาให้ความสำคัญ ก็คือ อสม อปท พนักงานข้าราชการ รพสต กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเขาได้ฝากประชาสัมพันธ์สินเชื่อใหม่มา สาม ตัว ดังนี้ครับมาดูกันเลย ตัวแรกนะครับ สินเชื่ออสม วงเงินสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท คุณสมบัติผู้กู้นะครับ อายุ สามสิบหก ปีถึง เจ็ดสิบ ปีเป็นเจ้าหน้าที่อสมมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และมีผู้ค้ำประกันเป็นอสม ไม่เคยมีประวัติกับทางบริษัทก็กู้ได้ เอกสารที่ใช้ใช้ดังนี้เลยนะครับ บัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวอสม หลักฐานการประกอบอาชีพ แล้วก็ statement หก เดือน ตัวนี้อัตราดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวที่สองนะครับ สินเชื่อสำหรับเจ้าหน้าที่เทศบาล อบจ อบต เจ้าหน้าที่รพสต อนุมัติไวขั้นตอนง่ายวงเงินสินเชื่อสูงสุด ห้าหมื่น บาท คุณสมบัติผู้กู้นะครับก็คืออายุ สามสิบถึงหกสิบห้า ปี ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล อบจ อบต มาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ผู้กู้และผู้ค้ำนะครับเป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานจ้างตามภารกิจ ผู้ช่วยพนักงานในอำเภอเดียวกัน และไม่เคยมีประวัติกับทางบริษัทก็กู้ได้ครับ เอกสารที่ใช้มีดังนี้ครับ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน บัตรข้าราชการ เอกสารแสดงรายได้อื่นๆ statement ย้อนหลัง หก เดือน สลิปเงินเดือนล่าสุด หนึ่ง เดือน และสินเชื่อตัวนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายนะครับ สินเชื่อเพื่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท จริงๆแล้วนะครับ สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขาครอบคลุมตั้งแต่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง หรือฝ่ายรักษาความสงบนะครับ โอ้โห ถือว่าครอบคลุมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติผู้กู้มีดังนี้นะครับ ข้อแรกเลย อายุ สามสิบถึงหกสิบห้า ปี ถัดมาผู้กู้และผู้ค้ำนะครับ จะต้องดำรงตำแหน่ง กำนัน หรือผู้ใหญ่บ้าน หรือแพทย์ประจำตำบล หรือสารวัตรกำนัน หรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หรือจะฝ่ายปกครอง หรือจะฝ่ายรักษาความสงบก็ได้ครับ ไม่เคยมีประวัติกับทางบริษัทก็กู้ได้นะครับ และเอกสารที่ใช้ครับ มาฟังกันดูครับ ใช้บัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐที่ยังไม่หมดอายุ ซึ่งอายุบัตรนะครับจะต้องเหลือไม่น้อยกว่า หก เดือน แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ แล้วก็เอกสารแสดงรายได้อื่นๆ สินเชื่อตัวนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สาม สินเชื่อใหม่ของ Quick Leasing เขา ถึงแม้จะฟังแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่แนวทางของเรา แต่ยังไงถ้ามีเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายที่ต้องการสินเชื่อเงินด่วน และเขามีอาชีพอย่างที่ผมว่ามาข้างต้นนะครับ ก็ลองให้เขาไปติดต่อที่ Quick Leasing เงินด่วนสบายใจ ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับ Quick Leasing เขาฝากประชาสัมพันธ์มาว่าสำหรับผู้แนะนำจะมีค่าแนะนำให้สัญญาละ หนึ่งร้อย บาท แนะนำมากก็ได้มาก แนะนำน้อยก็ยังได้ และอาจจะเป็นช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับคุณก็ได้นะครับ ถ้าสนใจกันยังไงนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Quick Leasing โทรนี่เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก หรือไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจของบริษัท Quick Leasing เขาได้เลยนะครับ หน้าตาอย่างนี้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ชมนะครับ หรือว่าคนรอบข้างของเรา ที่กำลังมองหาสินเชื่อด่วนๆไวๆและถูกกฎหมายอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ